เนี่ยชีวิตเช้าฉันตอนอายุ18ฉันวิ่งหน้าตั้งแบบเนี้ยทุกวันไม่ได้กลัวไปโรงเรียนสายหรอกนะแต่กลัวจะไม่เจอใครบางคนต่างหาก และนี่ก็ชีวิตตอนเย็นของฉันในอายุ18อยากเป็นแบบเธอจริงๆเลย
โคตรเท่เลยอ่ะ
นี่หยุดเลยนะนั่นมันพี่มิวของฉัน
ทำไมฮะ เออ ค่าตัววันไหนอะ
อาทิตย์หน้านี้แหละ
งี้ถ้าเธอผ่านอะก็ได้ซ้อมกับพี่มิวทุกวันเลยดิ
เอ้ามิวนี่เด็กใหม่สมาชิกใหม่ของชมรมเราฝากดูแลน้องเขาด้วยนะจ๊ะไปแล้ว
ไอรินนะคะ หนูเชียร์พี่ทุกการแข่งขันเลยนะคะหนูเป็นแฟนคลับพี่ค่ะหนูฝันว่าสักวันหนูจะเป็นแบบพี่ให้ได้เลย
เป็นตัวของตัวเองไม่เป็นเหรออยากเป็นเหมือนคนอื่นอยู่ได้น่ารำคาญว่ะ
ดูๆไปก็ไม่น่าจะเป็นคนพูดจาแบบนั้นนะแต่ก็เท่เกินต้านฉันอยากสนิทกับเธอจัง
น่ารำคาญว่ะ
ฉันถึงบ้านแล้ววันนี้อารมณ์ไม่ดีเลย ฉันได้อยู่ชมรมกับคนที่ฉันแอบปลื้มแล้วนะแต่สิ่งที่เจอดูผิดพลาดอะไม่คิดว่าเธอคนนั้นจะเย็นชาขนาดนี้เลย เธอนี่น่ารักสุดๆถ้าไม่คิดว่าเป็นเพื่อนคิดว่าเธอจีบฉันซะอีกเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันนะ
ใกล้จะถึงวันแข่งกันแล้วอ่ะทำไมดูอ่อนแอปวกเปียกกันไปเรื่อยๆแล้วล่ะนี่ซ้อมกันมากพอหรือเปล่า
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะพอดีติดธุระนิดหน่อยค่ะ
ไอรินในฐานะที่เธอมาสายนะไปวิ่ง10 รอบแล้วคนอื่นๆด้วยไปวิ่งกับไอรินด้วยอีก10 รอบ
เพราะเธอคนเดียวเลยไอริน
ลงแรงเยอะๆสิ โอ้โห ซ้ายด้วย
ตรงนี้เหรอ
ใช่ ตรงนั้นด้วย กดแรงๆสิ โอ้โห นายกดแบบ
โหพอนวดให้เนี่ยใช้ใหญ่เลยนะ
ดีม แกเคยคุยกับใครแล้วไม่เคยเจอกัน แต่รู้สึกชอบเขาไหม
ไม่นะ คนไม่เคยเจอกันอ่ะ จะไปชอบกันได้ยังไง
แต่ฉันรู้สึกชอบเขาเข้าแล้วสิ ถึงบ้านยัง
ถึงแล้ววันนี้เป็นไงบ้างอะ
เหมือนเดิมทุกๆวันแหละ นี่เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีกอะ
เสาร์นี้ฉันว่างเรามาเจอกันไหมอะ
ดีเลย แต่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเธอคือคนไหน
งั้นเอางี้ไหมวันนั้นเราจะถือตุ๊กตาอียอไว้แล้วมาเจอกันที่หน้าร้านโฮโล
โอเค งั้นเราจะถือตุ๊กตาอีเป็ด แล้วเจอกันนะ
อ้าวพี่มิวมาทำอะไรแถวนี้ครับ
เฮ้ยดีมแกช่วยอะไรฉันหน่อยสิช่วยแกล้งเป็นยาโบให้หน่อยได้ปะ
ฮะ ยอโบ ยอโบคือใครอ่ะ
ดีม